อวยพรให้นะวะ
อวยพรแน่ขอบขอบคุณเพิ่นก่อน
บักระเบิดที่
เอาหมากระเบิดอยู่ อยู่พี่หมากระเบิดเอา
เออบักระเบิดมา
ขาดหมากระเบิดบ่ได้
ขอบคุณนะคะคุณย่าให้
อ่า
อืม
ร่ำให้รวย
อ่า
แม่ครูสุขภาพร่างกายแข็ง
พูดดังๆหน่อย
ให้ร่ำให้รวยโชคให้มานสาธุ
อืม <laughs> กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนเบ้อสุขู่สุคนเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีก EP สาม EP สี่แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็คือตอนนี้เนาะบ่าวจันอยู่ที่หน้าเฮือนหน้าซ่านของน้องสายไหมเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่บ้านอ่าหลงพุ่งเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าทางเม มาจากยโสเนาะอ่ามากันหกคนพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามว่าซั่นเนาะอ่าน้องสายไหมเพิ่นอ่ามื้อนี้ก็บ่าวจันได้พาเพิ่นมาตอนเช้าๆเลยพี่น้องเอ้ยอ่ามาก็เห็นน้องสายไหมเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็พอพอดีเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยไปอันฮับเมเพิ่นลงมาซะก่อนบัดนี้เนาะมาเยี่ยมมายามฮอดบอนเลยว่าซั่นไปเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ทางยายเพิ่นก็เอ่อมาเยี่ยมน้องสายไหมฮอดที่แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พี่อ่าเนาะ สบายดีตอนเช้าๆเนาะเมเนาะโดยโดยสวัสดีครับผมเพิ่นแหละน้องสายไหมเพิ่นก็พออันนี้แหละเฮือนเพิ่นเนาะอันคุ้นอยู่บ่คุ้นหูคุ้นตาอยู่บ่
สบายดี
คุณตาอยู่
<laughs> นี่มะม่วงน้อยเล่าก็หลายลกซ้ำนี่
เบิ่งประจำบักม่วงน้อยป๊าดโธ่
อืมมะม่วง
เออเออ
แล้วพ่อผู้ใดมากก็มาอ่านกินแต่บักม่วงน้อยเนาะ
<laughs> แม่นครับผมไปเพิ่นไปนั่งอยู่อันโต๊ะเพิ่นเนาะนั่งอยู่ห่มเพิ่นเนาะอันย้ายไป <laughs> ไปมาสบายดีทางอันน้องสายไหมเพิ่นก่อน โอ้สบสบายดีอ้ายเนาะโอ้นั่งพิงแดดอยู่บ่ มานั่งพี่เด้อนั่งอยู่ห่มพี่เด้อ อ่าโต๊ะคือแดดแท้เด้บัดนี้นบมือสบายดีเพิ่นก่อนเลยล่ะ
อ่า
ดีสบายดีแม่เพิ่นพี่
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเอาเอาใหญ่โต๊ะออกมาเข้าห่มก่อน
โหง่ายแล้ว
<laughs>
คนสวย
น้องสายไหม
เดี๋ยวสบายดีเพิ่นก่อนสบายดีงามๆเด้อ
สบายดีงามๆเด้อก็แต่งตัวงาม
คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
เออ
แท้
บ่ เออบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้
สองมือเลย
ยาย ยายขนมมาแจก
อืม
ขอบใจเด้อ
เอ
จ้า
อเด้อ
มา
ขอบคุณเด้อว่าซั่นเนาะ
คุณขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
<laughs> เอ
คิด้ถึงจังเลยถึงมายายมาไกลนะ
ย อืมกอดก่อนกอดก่อน
เออมา
อืมนี่ <laughs> อันหัวเพิ่นก็เศร้าแล้วเห่าเนาะ
ที่หลังอย่าให้พ่อตัดให้นะ อย่าให้พ่อตัดให้นะผมไม่ต้องตัดนะที่หลัง
<laughs> เออโดย
เขาหลายอ่ะ
เฮาลายก็ไม่ต้องตัดที่หลังเดี๋ยวเขาก็ใหญ่สระผมบ่อยๆ
อืม อืม
เอาเอานั่นเอาเอาใบมะเขียบ
สระผมเอา
ใบมะเขียบ
นะ
นี่นี่ไว้มาเคียบนี่ย่อง
เออมายองนี่บ่ต้องตัด
เห็นเอ่อ
ยองใส่แล้วก็
รีบฮอด
แม่แม่
ละซะออก
รีบฮอดใครนี่
ซื้อแม่คู่
เมคู่เด้อ
แม่คู่แม่ซื้อแม่คู่
อืม เมคู่มาจากกันทางไทยผู้ได้นี่
คุณยายยายสุบินคุณยายสุบินคุณยายไล
อย่าไปซี่หน้าเพิ่นแม่ เอ อเด้อ
นี่ยายแตง
นี่ยายแตง
โดย
มาจากมุกดาห
<laughs>
มุกดาหารน่ะ
าร
นี่
ยายมาจากยโสธร
ยายนั้นมาจาก
มาจากยโสธรมาแต่ไกลได้เนาะ
เออ เออ
ขามมาหาน้องสายไหม
โอ้ซอยยังเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่ตัวนี้ผู้ใดซื้อให้คุณยาย
เอ อตัวกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
พอเตียง
เอ
พ่อเตียงโอ้ยพ่อเตียงคล้องไว้แล้วเนาะตายโตเลยเนาะหัวใจบ่ให้แบ่งให้ไผเลย
อ <laughs> โดย
อยู่แตะกับพ่อเตียง
อืมเป็นจังได๋ซะอันเฮือนเข้าเบิดได้บ่อันน้ำมาไว้อยู่บ่
จะเอ๋
อืม โอ้ยังกบไม้อันสิเฮ็ดโครงหลังคาเพิ่นเนาะ
เอาเบิดแล้ว
เอ
เคยอยู่
อเตอ
จะได้เออนั่นดี
ฮะ หมดแล้วค่ะ
<laughs> นั่นแหละเฮือนเพิ่นแม่เนาะอยู่พุ่น
เคยอยู
อืม
่
หลังบ้านใหญ่หนึงนั่นก็อันก็เอาเอาหาเสาดินเข้าแล้ว มาตอนอันเช้าๆประมาณสิบโมงเช้าตอนนี้พี่น้อง
จ้า
ก็ร้อนๆเนาะ
เพิ่นอยู่สองคนนี่บ่
บ่ฮ้อนปานใด
เออ
โอ้
นี่แหละเฮือนเพิ่นหลังหลังนี่
อืม
เบิ่งเบิ่งแต่คลิปแรกพุ่นใดนี่เบิ่งตั้งแต่คลิปอัน
มัน
<laughs>
บ่าวเตียงเอาลง
ได้จักปีแล้วนี่
อ่าหกปีหกขวบเนาะ
อืม
อืมโดย อ่ามีขนม
ปักระเบิด
มีขนมมาต้อนเนาะทางแม่ก็ได้เนาะ
มีขนมมาต้อน
ได้เพียงมาแน่
โดย <laughs> โดยอันเดี๋ยวให้แม่อันเบิ่งอันนั่งคุยกับอันน้องเพิ่นก่อนเนาะเอาข้าวของลงมาให้เพิ่นเด้อบ่ได้เนาะเดี๋ยวอันบ่จันสิไปเลาะเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อน
มีขนมมาต้อน
บ่เหลือ
<laughs> โดย เอาทางแม่เพิ่นก็เอาข้าวมาให้มื้อนี้พี่น้องข้าวสองกระสอบเนาะกับเครื่องครัวเป็นหม้อเป็นแหก <laughs> หม้อใหม่ๆโลดเอาไปรับน้ำแม่น้ำน้ำพอเด้อ
เก่าขึ้น
เออ
ไทยสิบ่ฝากหยังนะ
<laughs> เออไปหิวมาไว้หิวมาไว้
กับแม่นี่เอาหมอไปแล้วมาเอานี่เด้อลูกเด้อ
อ่าได้หม้อใหม่เนาะหม้องามๆเลยอ่าตัว
หมอใหม่เลย หมอว่าดำเหมือนหมอเก่ามันดำหมดนะ
<laughs> หม้อเก่ามันดำ เออเอาวางไว้หั่นแล้ว
ว่าได้กินข้าวกับเกลืออีกแล้ววะบัดนี้
โอ้มีหยังแน่ มีหยังแน่ข้างในหาเบิ่งอยู่
ตาล
อื
อืมมีเพียงนั่นลูก
ม
น้ำตาล
อ่
น้ำตาล
โอ้น้ำตาลก็แม่น
าน้ำตาลบ่แม่นบ่ มาแต่ไทยพุ่นน้ำตาลกันเนาะ
เออเออ
อ่านี่ กินกับมะม่วงน้อยเจ้า
อืม
บ่ได้เอาปลาแดกมาให้เพิ่นบ่ <laughs>
เว้า
เลย โอ้กระติกนงกระติกน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาให้เนาะ
มาถามว่ากินข้าวก็ยังกินข้าว
อ่าเห็นน้องสายไหมเพิ่นบ่มีก็เลย
จ้าจ้าเอานี่
อ่า เอามาให้ <laughs>
นั่น
โอ้ได้หลายทั้ง
ได้ได้ตู้เย็นหน่อยอีกอัน
อืม
ตู้เย็นน้อยอีก
นึงว่ะเนี่ย
<laughs>
บัดนี้
ตู้เย็นหน่อยเลยว่ะเนี่ย
เอ อ
อืม
เลย
แต่ตู้เย็นหน่อย
ในหลายอย่าง
ใส่น้ำก้อนแล้วมันบ่ละลายเด้อบาดนี่
อืม เออวางไว้วางไว้
บดบัดนั้นเอฟบัดนั้นพวกอันนี้เพิ่นก็มีมาอีก
ได้หมอเนาะได้หมอใหม่
บัดขึ้นบ้านใหม่นั่น
อืม
ดีใจบ่ลูก
ดีใจบ่
ใจบ่
ใจบ่
ใจขึ้นนะไหม
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ
ขอบคุณด้วยครับ
นั่งขอบคุณเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อบัดเพิ่นเมื่อเด้อ
จ้าเป็นเด็กดีเด้อ
เด้อ
<laughs>
อืมเลี้ยงพ่อเด้อ
ยังบ่มีไผมาเนาะมื้อนี้เนาะ
มีไผมาเนาะ
อืมมื้อวานนี้ได้อ้าย
บ้านนี้มีบ่เอมา
อ่ะ
บ่เอ
ลาน้องสายไหม
มา
ไปโรงเรียนนะลูกเด้อ
เออ หนุ่มมือเอาหนุ่มมือเอา
จ้า
ดูค่าขนม
เออ
เอาลูกเนาะ
<laughs> เออเก็บไว้เก็บไว้อ่าผู้
อ่ะนี่อ่ะ อื ม
แวงแหน
เรียนเก่งๆเด้อ
ดะบ่าวนำเด้อ <laughs> เก็บไว้เด้อมันเหี่ยเด้อเอาไว้ซื้อกินโรงเรียน
จะให้จะให้
อืมให้หมด
ให้หมด
กาไฟก็เอามาให้อืม
ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ได้ของใหม่หมดเด้อ
อัน
ลายนี้
<laughs>
หลายอหลี
เออ
โอ้
บ่
ย
อันนี้ของหนูนี่
สบายแล้วบัดนี้นะ
อันนี้อันเป็นน้ำตาลเนาะแม่เนาะเอามาแต่พุ่น
ของหนูเด้อลูกเด้อ
อืม
น้ำตาล
ทิบข้าวนี่ก็แม่นบ่
กับติ๊บข้าวกับเมียน
อ้าเอามาให้เรา
คอยซื้อให้เพิ่นละเอาไปน้ำอันนี้พุ่นนะ อันนี้กับแป้งนี่ก็ให้พ่อทาน้ำเด้อ
<laughs> อืม
นี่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 
เครื่องคั่วครับ
เพิ่น
แป้งเนาะแป้งก็มาซื้อ
แป้ง
ถือใจ
มาใหม่ๆอืมเป็นไม้แขวน
แป้งก็ซื้อมามาให้ไหมไหม อันนี้ไปอันเอากระเป๋าโรงเรียนมาเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
เออ
อะไรมัน
อืม
นี่เด้อ
โดย
นี่
<laughs>
นี่กระเป๋า
นี่
อืม
ค่ะตัว
เออขอบคุณเด้อว่าซั่นเนาะ อืมอยู่ลาวเฮาอันมีแต่ว่าขอบใจเบิดผู้น้อยผู้ใหญ่มีคำเดียว
อันนี้กระติกน้ำมาให้หนู
อืม
บ่คืออยู่ไทย อยู่ฝั่งไทยนี่ขอบใจนี่คือรุ่นซ้ำกันเนาะ ขอบคุณนี่คือผู้ผู้น้อยกับผู้ใหญ่
ตุ๊กตาก็มี
แล้วตุ๊กตาได้ตุ๊กตาอีกก็ได้หลายอย่าง
อัน อัน
หลายอย่าง
เนาะ
ได้หลายอย่าง
<laughs>
อันนี้หนูอันอันนี้
เออ เอาข้าวไว้นึ่งกินเนาะเพิ่นก็บ่มีข้าว
เอา
อ่าส่วนหลายเฮ็ดนาอยู่ก็บ่ค่อยได้หลายแล้วว่ะ
อันนี้
หน้าเขาเลยไปพ่อกินเนาะ
แม่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนำพ่อนำแม่
บางเทื่อก็บอก
สร้าง
เพิ่นแบ่งให้ผู้ละเก้าสอบสิบสอบ
มาเฮ็ด หยังกินน้ำ เจ้าเฮ็ด
กินน้ำกันแล้วกับสร้างอันหนึ่งเขา
เออนั่นล่ะข้อยเห็นเจ้าตำบักหุ่งให้บ่าวเอ
<laughs>
ข้อยจะเอามาให้เจ้าตำบักหุ่งให้บ่าวเอ
ปลาแดกนำบ่
ข้ามเอามาให้จักหยัง
แม่มัก
อืม
ข้อยเห็นเจ้ายกเข่าใส่ใบตองให้สร้างกินข้อยก็
<laughs>
เอาติ๊บเข่ามาพอก
ฝากเงินมาให้ลูกซื้อติ๊บข้าวมาให้
เลย
อ่า
สร้างเอาไปแม่นบ่
อืมนี่เบิด
สร้างเอาไปติ๊บข้าวติน
บ่ที่เขายังอยู่
บ่ติ๊บข้าวตีนเขียวๆนั่นเด้
อืม
แม่นเด้อ
<laughs>
เออนี่อันนึง
เออว่า
อืม
อันนี้แต่ว่าแม่ครู่อันใส่ละล่ะแต่ว่ามันก็พอใส่ได้
อยู่ ใต้ต้นมะม่วง
เอามาให้เจ้า
ม่วงน้อยกำลังเป็น
หลาย
เนาะหลาย
นี่มาให้เจ้า
<laughs>
นี่ในในหมอนี่บัดเทื่อลูกเจ้าใหญ่มาให้ข้าวต้มมาม่านี่เดี๋ยวเขาจะต้มมาม่า
หม้อใหม่ๆเลยเนาะอ๋อเพิ่นซื้อมา
เออหมอมาน้ำนี่น้ำจับ
คุณหลาย
เออคอยคอยลงที่ตนลูกเจ้า
เออ เป็นหม้อ
อันนี้ก็แนวล่าง
ซื้อมาให้น้องสมัยล้างถ้วย
เตรียมมาให้แนวล่าง
ตอนนั้นร่างสวยมีซะ
มีหมดทุกอย่าง
เออ
เออ
ในเครื่อง
มี
เพราะว่าน้องสมัยมักล้างถ้วย
อันนี้พริกเกลือ
ร่างสวย
<laughs>
นี่ปลาแดกแป้งนัวนี่
พูดน่ะ
เออ
อันนี้ปลา
มีแต่แนวใหม่ๆดอกพี่น้องเอ้ย
มีแต่แนวใหม่ๆนี่ก็ซื้อให้
เป็นจอกกันใหม่ๆ
หัวหอมนี่กิโลละร้อยเศร้าคนได้อยู่ไทย
อืม
ขอบคุณมากครับ
ข้อยก็ซื้อกิโลนึงข้อยก็แบ่งกับเจ้าเออก็แบ่งมากับเจ้า
<laughs>
คุณคุณ
อืมเนี่ยให้
ครับผม
เอามาไว้ให้เจ้าเฮ็ดอยากเฮ็ดกินสู้สร้างกินเด้อ
<laughs>
ครับ
เพียสร้างกัน
โดย สร้างก็ประมาณอีกจักสิบกว่ามื้อเพิ่นสิมา
อ่า
แล้วเฮือนน้องทงน่ะเพิ่นสิมาพี่บัด
นั่นแหละ อันนี้ อันนี้หยังเจ้าวะ
ชูรส
แป้งแป้งนัว
อืมแป้ง ชูรสนี่ข่อยเฮ็ดปุกมาให้เจ้าพร้อม
<laughs>
ขอบคุณขอบคุณครับ
เออ
โอ้เนาะถ้วยพี่น้องเอ้ย
สวยใช่มีด
อ่าทั้งถ้วยทั้งมีดทั้งช้อนตะหลิวอิหยังมีเบิด
นี่กระเป๋านี่เอา กระเป๋านี่เออกระเป๋าสองใบ
อ่า
ให้อีนางเนี่ย
เออ
ให้นางใส่เงินน่ะ
ของอีนางของอีนางมีอยู่ของอีนางมีอยู่
สะพายมึงอยู่น้องใส่ไหม
โอ้ยอีนาง
อื
อันนี้นะปลาแดก
มี
ม
ต้อนนี่ปลาแดกต้อน
โอ้
โอ้
ยางคักเลยนี่ปลาแดกต้อนนี่
มีปลาแหลกมาพังไทยผู้
เออปลาแดกมาจากฝั่งไทยพุ่นเด้
ข้างคลองมาเลย
<laughs> ข้ามพังคลองมาเลยพี่น้องเอ้ย
คอย คอย คอยคอยตั้งใจมาให้เจ้า
อืม อืม
นี่ตัวนี้ตัวนี้
อันนี้กระปุกเกลือนี่กระปุกเกลือนี่นี่เฮ็
พูดน่ะบุ้ย
ครับขอบคุณ
ดปุก
เครื่อง
ครับ
มาให้
ครัวมีหมดทุกอย่าง
เออเครื่องครัวมีเบิด
จัดมา
นี่
ข้ามมาจากคลอง
นี่
อืม
เลยเนาะ
เออ
ข้ามมาแต่พุ่นเพิ่นซื้อ
บัดนี้ก็เกลือนี่คันมันเหลือมันเหลือคอยเหลือมานี่ข้อยก็ให้เจ้าไว้ถ้า
ซื้อใหม่ๆโลด
ครับขอบคุณครับ
เติม
<laughs>
นี่แตงมาให้เจ้านี่ก็จอกน้ำจอกในบัดเทือสร้างมาหลายคน
ครับ
ครับ
แม่นแหละเนาะเพิ่นจังมันจังบ่
อืมไปอืมจังบ่ได้นี่
อืม
มันมันจังบ่ใช้นำกันย้านมัน
น้ำกัน
อืม
สกปรก ว้าจอกก็จอกใหม่ๆนี่มักบ่
บัดนี้ ล้างล้างดีๆได้ให้มันสะอาดเด้อน้องสายไหม
งามเนาะ
เพิ่นล้างเก่งอยู่
เออ <laughs>
อันนี้ อันนี้ไว้เธอแฟนแฟนเสือให้
บ่ผมครับ
ไม่แขวน
ลูกเด้อนี่เด้อ
ครับครับขอบคุณครับ
อืม
<laughs> อ่า
อันนี้ของปื้มลูกนี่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 ของลูกของลูกไป
ผู้สมุด การเขียนการเรียนมีเบิด
อืม
ครบเครื่องเนาะ
ตกเครื่อง
เครื่องเลย
<laughs>
<laughs>
เวลาเวลาคอยคอยเป็นคู่เด็กหน่อย
ดีใจ อืม
อืม
นี่ เวลาล้างแก้วและน้ำนี้ให้ใส่นี้นี่งุมความเด้อลูกเด้อนี่ความไว้
อ่าล่างได้ก็กวบไว้
ล้างแล้วก็ความไว้นี่ถ้วยก็ความนี่นี้บ้านนี่ความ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 ไว้ยายทีเด้อ
อ่า
นี่ล้างแล้วก็ความความไว้ อันนี้เวลามักหมูกระทะ
มีหมอมีหมอกระทะป่ะนี่
หมูกระทะให้กระเต็ก
อื
<laughs>
มหมูกระทะแห่งกระเต็กบัน
อืม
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 อืมเอาไว้เฮ็ดเฮ็ดกินก็พอ
ส่วน
อันนี้นี่หน่อไม้ส้ม
อืม ผู้
อืม
ครับ
เอามาแต่ไผผู้หน่อไม้ส้มกะ
ข่อยฮู้อยู่ว่าเมืองลาวนั่นหลายแต่ว่าเจ้าบ่มีลูกมีเมียบ่มีผู้ใดเฮ็ดไว้
อืม
แม่นอยู่
เออ
ข่อยเลยเฮ็ดนี่ข่อยเอามาให้เจ้า
ขอบคุณครับ
อันนี้แกงเด้อแกงได้
<laughs>
อันนี้ก็แกงใส่ไก่แต่ว่าล้างล้างล้างซะก่อนเด้อหน่อไม้ส้มปาดขวดออกเท
อืม
อื
ออก
ล่างก่อนบ่
ล้างล้าง
มผู้
มันจังบ่เปรี้ยวแห้งบ่เค็มแห้ง
อ๋อ เอาตำใส่แจ่วใส่หยังก็ได้เนาะ
ได้เลย
อืมซุปซุป
ได้
อืมซุปกิน
จ้า
อืม
ซุปก็แซ่บ
ใช่ผมได้
เออเอาไว้หั่นก่อนเก็บไว้เอาขึ้นไว้เทิงเฮือนเจ้าพุ่นแหละเนาะ
อืม
<laughs>
มีประเดก
อา
อืม
อืมปลาแดกก็ซื้อมาเป็นกับเป็นกระปุกโลด
ปลาแดกตอนบักแซ่บเลย
อืมกิน
ข้ามคลองมาเลยเนาะ
พอดีแล้วมากับเขาว่าเตียงเพิ่นสิได้ขอ
อันสิมาอยู่ลูกทีหลังให้บ้านหนูเสร็จก่อนเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวแม่ครูจะมานอนด้วยนะคะ
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวแม่ครูจะมานอนด้วย
มากัน กินหมักมองน้อยแล้วน้ำนี่แล้วพี่น้องเอ้ย
บ้านสวยๆเด้อ
อันนี้กะของไส้คือกันนั่นแหละนี่ก็ได้นี่เนี่ยของไส้นี่น้ำตาลเบิดแล้วก็เอาเติมเจ้าเติมในนี้
<laughs> ลกขนาด อืม
ครับ
นี่ก็ของไส้
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอออันนี้ก็
<laughs>
อันนี้กับเทือเจ้าลาบกำมังนี่นี่
ไม่มีบ่
เออถ้าลาบเทือลาบซีน
อ๋อ
เออเตียงมาให้
ซื้อซื้อ
เออ
ซื้องัวมามาลาบ
เออเทือซื้องัวมาลาบ
<laughs> ซื้อแบะ โอ้
ท่านบ่ฟ้าวสิลาบงัวอยู่นี่แหละซะก่อน
เออสิมาอยู่ลูก <laughs> เฮ็ดบ้านงาวกันเด้อขึ้นบ้าน
<laughs> อืมถูกมานอนน้ำเฮาเด้อว่าซั่นเนาะ
เฮ็ดบ้านแล้วอันเฮ็ด
ใหม่เด้อส่งข่าวเด้อ
บ่
ส่งข่าวออกมาเด้อ
แล้วไวๆเด้อเฮือนเนาะเพิ่นสิมาขึ้นเฮือนนำ
เออ
เอานี่คักบ่คัก
เออ
อืม
บ่ใส่เบิ่ง
เอาโอเคพี่น้องไอ้เนาะก็ อ่าทางแม่เพิ่นยังมอบข้าวของอยู่ว่าซั่นเนาะเพิ่นซื้อเอานำตลาดตะลี่เฮานี่แหละมาต้อน อ่าเป็นเครื่องใหม่ๆเป็นหม้อเป็นแหกพี่น้องเอ้ย อ่ามาแล้วก็พาโตเนาะ อ่าพี่ทางเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยกำลังกบไม้เหลาไม้ อยู่ทางบ้านเพิ่นเนาะอ่าพามาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าว อันนี้เพิ่นก็มาน้ำไว้เนาะ อ๋อ พี่ นี่ได้เฮือนนอกใส่ไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย กำลังกบเนาะ กบไม้เบิดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ อ่ามีฟืนมีไฟ แล้วก็กบไม้เลยเนาะ โอ้งามแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าปกติอ่าทางบ่จันเฮ็ดก็ยังบ่ทันได้กบเนาะ มีแต่ไม้ซอยมาแล้วเฮ็ดเลย อันนี้เพิ่นเหลาเพิ่น อันนั้นกบไม้เนาะอืม โดยโดยเอาอันนั้นดินก็ถือว่ายุบลงหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะบ่จันกับพาเมจากมาจากยโสธรพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นข้ามมา อ่าจากฝั่งไทยเนาะอ่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามว่าซั่นอ่าน้องสายใหม่เนาะเป็นคนแรกเลย <laughs> อ่าให้บ่จันพามาแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าบ่จันพามาฮอดฮอดจอดถึงเลยก็โอ้ยเนาะอ่าดีใจน้องสายไหมก็ได้พี่น้องอืมมีผู้ใหญ่เพิ่นฮักแพงมาเยี่ยมมายามน้องฮอดที่ฮอดบอนเนาะโอ้ <laughs> เอ่อถ่ายรูปบัดนี้ <laughs> เออ โอ้
ไปแล้วล่ะ
อ่ะเนาะเก็บรูปเก็บห้อยไว้เรียบร้อยแล้วก็ทางแม่เพิ่นก็สิเดินทาง ไปต่อบัดนี้เนาะอ่าก็มีอีกสองครอบครัว อ่าสิไปเยี่ยมไปยามอีกอยู่ว่าสันสาวกล้วยเนาะแล้วก็น้องทงพี่น้องเอ้ยทางเมื่อพุ่นแหละ อ่าพากันแวะเยี่ยมแวะยามมึงแล้วก็พากันเมื่อเลยเนาะ อืม อ่าทางนี้ก็อ่านอนคืนหนึงพี่น้องเอ้ยอ่าทางอ้ายเพิ่น ก็มีเวียกมีงานพังนั้นนำว่าซั่นเนาะอ่าอยู่หลายมื้อบ่ได้ว่าซั่น <laughs> ครับ
ยายสิเมื่อนี่จาก
ไปที่ มาใหม่บัดนี้
เอ่อ กอดเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเมื่อป้าแหละเนาะ อืม
ยายสิเมื่อนี้
บ่แม่น
บ
จากได้บาทนะ
มัน
่
เมื่อกลับเมืองไทย
หลายเขาบ่ให้
ของหลาย
คนนี้
ผ่าน
เขาบ่ให้เข้า
เลย
โตเป็นสาวค่อยไปเมืองไทยเด้อ
ก็เลยไปเฮ็ดเรื่องใหม่
อยู่ลาวนี่ได้บ่ให้เข้า
โดย
เลย
แม่นอยู่ไทยอยู่ไทยผ่านหมด
ไทยผ่านมาเบิดแล้ว
โอ้ของลายขามได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
อืม
ต้องเอาเอาพ่อบ้านไปเซ็นรับรอง
มาเยี่ยมใหม่ ทำบ้านให้เสร็จนะเดี๋ยวมามา
แม่น
เขาก็เลยให้ผ่านมา
นอนด้วย
เลย
ทำบ้านให้เสร็จเร็วๆบอกพ่อเตียงนะ
อืม
พ่อพ่อเตียงมาบอกว่าพ่อเตียง
อืม
ทำบ้านให้หนูเร็วๆแม่ครูจะมาพักว่าซั่น
อืม
อ
อืม
เด้อ
ื
เออแม่ครูมาจากเมืองไทยจะมาพักด้วย
ม
เออแม่
เลย
แม่ครูใจดี
แม่คือใจด
เด้อ เอีอ
<laughs> ไปสวัสดีเนาะแม่เนาะก็พากันเดินทางยันมันเอ่อค่ำเนาะ
ไป อืม แม่น
เอ่อพอไปพอมาเมื่อป้าเด้อเดี๋ยวอ้ายสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
เออ
เอ่อเดี๋ยวสิมาเบิ่งเฮือนเจ้าใหม่มื้อหน้าเนาะ
เออเฮ็ดงามๆเด้อบ้านเด้อ
<laughs> เอ๊ะเดี๋ยวหายไปไวเด้อบ่สบายเด้อ
อวยพรให้นะ
<laughs>
อวยพรไปไหมลูก
อวย อวยพรให้นะวะ
อวยพร คุณครู
อวยพรแน่ขอบขอบคุณเพิ่นก่อน
คุณแม่ครูดู
ปากกระเบิดที่คุยใส่
อารมณ์อ่ะบอกเลยเบิดเด้
เอามักระเบิดอยู่
ไปเอา
อยู่พี่มักระเบิดเอา
เออปากระเบิดมา
เอ่อขาดมักระเบิดบ่ได้
ขอบคุณนะคะคุณย่าให้
อ่า
อืม
ร่ำให้รวย
อ่า
เข้าร่างกายแหูง
นี่คร สุขภาพร่างกายแข็งให้ร่ำให้รวยโชคให้มานสาธุ
พูดดังๆหน่อย
เออ
อืม <laughs>
เออ
เด้อเด้อเด้อไปก็ทู่ผู้ดีเด้อตั้งใจทำใจเฮียนเด้อเนาะ
เรียนหนังสือ
เออ
อืมเดี๋ยวเพิ่นสิมาเยี่ยม
เก่งๆเด้ออย่าให้
ดูแล
ยามใหม่
ลูกขาดโรงเรียนเด้อดูแลพ่อดีๆได้
พ่อเด้อ
โดยโดย
พ่อเลี้ยงมานะ
อืม
ไปซะเนาะพี่น้องเนาะโดย
จ้า
ต้องรู้จัก
ขอบใจเด้ออ้ายเด้อเนาะโดย
รู้จักบุญคุณคนเด้อ
ไปเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ
รู้จักบุญคุณคนเด้อ
มา <laughs> อืมมาพอดีให้กินฮอดแล้วก็จากกันเนาะเออ
รู้จักบุญคุณคนเด้อ
<laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยก็เอ่อทางแม่เพิ่นบัดนี้เนาะก็สิหวนคืนกลับบ้านแล้วก็สิผ่านเมื่อทางด่านก็พอดีผ่านทางเฮือนน้องทงพอดีว่าซั่นก็สิแวะเบิ่งทีมงานไอ้สร้างเนาะอ่ากับอัปเดตเบิ่งในอันน้องทงนํพี่น้องเอ้ยไปเยี่ยมไปยามเบิ่งเห็นแต่ในคลิปว่าซั่นเนาะเฮือนงามบ้านลักหัวงามว่าซั่นอยากเบิ่งว่าซั่นเนาะไปเบิ่งไปไปชมนํกันอีกพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับ อี พี นี้เนาะว่าจันจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันอีกอ่าคลิปหน้าอีกพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไปอีกแล้วอ่าขับรถไปส่งเพิ่นก่อนพี่น้องเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนมื้อนี้มาเยี่ยมมายามน้องใส่ไหมเพิ่นเนาะได้เห็นหมองเห็นบอลเรียบร้อยพี่น้องนี้นี่แหละเนาะเฮือนซานบ้านซองเพิ่นอ่าต้นหมักม่วงเพิ่นก็ดกขนาดพี่น้องเอ้ยอ่าก็เอาหม้อเอาแหกเนาะมาให้ลาวมื้อนี้อ่าก็มีแต่แนวใหม่ๆเบิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาเนาะไปซะพี่น้องขอบคุญขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆแทนอ่าน้องใส่ไหมก็พอเนาะเมื่อป้าเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> โดยโดยโดย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนบัดนี้เนาะ
จ้า
<laughs> เอ อโดยใหม่เพิ่นได้หลายอย่างหลายแนวได้ตุ๊กตา ได้หม้อน้ำร้อนได้หม้อน้ำเย็นได้กระเป๋างามอีกอ่าเนาะเมื่อป้าเด้อบ๊ายบาย <laughs> อัดประตูให้อีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาส่งเนาะ <laughs> เออ